ให้เรียนรู้เรื่องแก้วมังกรครับ ต้นมันขยายเยอะมากครับ แล้วมันก็มีลูกมันโตออกมา ก็ได้วาดรูปเกี่ยวกับแก้วมังกรครับ
เรียนเรื่องส่วนประกอบของพืชค่ะ เด็กๆสำรวจพืชก็แบ่งกลุ่มให้เด็กออกไปสำรวจที่แหล่งเรียนรู้คือสวนแก้วมังกรที่มีอยู่ในโรงเรียน ก็มีการบูรณาการจากสาระวิทยาศาสตร์ไปสู่คณิตศาสตร์ ก็คือนับจำนวนของแก้วมังกรที่มีในต้นนั้น เสร็จแล้วนักเรียนก็ศึกษาดูว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง ได้สังเกตอย่างละเอียด แล้วก็วาดภาพ เขาจะใช้วิธีการสืบเสาะไปเพื่อที่จะได้ทราบในสิ่งที่เขาอยากจะทราบ อย่างเช่นทำไมรากของแก้วมังกรจึงไม่เหมือนกับพืชชนิดอื่น
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี